เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับต่างก็ยินดีไปด้วยหลังจากที่หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ออกมาประกาศข่าวดีว่าเตรียมควงแฟนสาววิกกี้เข้าพิธีวิวาห์ในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ สังคมก็ให้ความสนใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ดีใจกับหนุ่มเวียร์ที่จะได้เป็นฝั่งเป็นฝา นอกจากนี้บอยวันบันเทิงพิธีกรบันเทิงชื่อดังก็ได้ออกมาเผยในมุมของไทม์ไลน์การเลิกคนเก่าคบคนใหม่ของหนุ่มเวียร์ว่า ทั้งคู่นั้นเลิกกันสักพักแล้ว ก่อนที่จะออกมาบอกว่าเลิกกัน และเนื่องจากยังมีงานคู่ที่ยังต้องออกร่วมกัน ซึ่งในขณะนี้สินค้าหนึ่งตัวที่เวียร์ได้หมดสัญญาไปแล้ว เหลือเพียงเบลล่าที่เป็นพรีเซนเตอร์หลักเพียงคนเดียว อย่างไรก็ตาม เรื่องงานคู่ก็มีวงในออกมาบอกว่าเวียร์และเบลล่ายังเหลืองานพรีเซนเตอร์คู่ที่จะต้องออกอีเวนต์ด้วยกันอีกหนึ่งงาน นั่นก็คือจักรยานยนต์ยี่ห้อดัง ซึ่งการเจอกันครั้งนี้จะเป็นการเผชิญหน้ากันครั้งแรกหลังเวียร์ประกาศแต่งงานฟ้าแลบ โดยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็คงต้องติดตามกันต่อไป และเชื่อว่าทั้งคู่จบกันด้วยดีและหวังดีต่อกันเสมอ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ